มาต่อ EP 2มาต่อ EP 2นะคะ
ใกล้ถึงใกล้ถึง
ใกล้ถึงแล้วเองมันตื่นเต้นอะมันเต้นตื่นตื่นตื่นเต้นเต้น
ตื่นเต้นเต้นตื่น
มันตื่นเต้นอะเฮ้ยน่ากลัว เองเขากลัว
ทำไปทำมาฉี่แตก
กลัวเอ้ยถึงแล้ว ใครอยากมารับถ่ายรูปทานตะวันหรือดอกดาวเฮืองดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองสวยมากเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้มาได้นะคะ แล้วก็ตลาดสดนะ ตลาดสด ตำบลอำเภอบ้าน มาได้ได้ ถึงแล้วก็บ้าแล้วเพราะยังไม่ถึง คนดูนี่แปลกจังเลยเนาะ เชื่อคนง่ายด้วย ใกล้ถึงแล้วนี่เรื่องจริงนะมีร้านขายยา ร้านขายยาของไอมีนา มีนาต้องกินยาบ่อยๆเภสัชฝ้ายใช่ไหม
อยู่มาทาง
ไม่รู้ นี่ดูร้านขายของของขายเยอะเลย
ของแซ่บไหมคะแซ่บเดี๋ยวมาซื้อนะคะ วันนี้เข้าโรงเรียนก่อน
อุ้ย มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ รู้สึกหงุดหงิดมากเลย อุ้ยเห็นคุณครูครูเจาะด้วย
เจอไอเด็กฝรั่งคนนี้อีกแล้ว
อุ้ย รู้สึกว่าอยากร้องไห้มากเลยตอนนี้ อุ้ยไอ้ฟางเกือบหงายหลัง ครูอยู่เนี่ยไม่อยากร้องไห้อ่ะ
เกือบเริ่มแล้ว
อยากร้องไห้อ่ะ
อุ้ยเขาร้องเพลงให้ฟัง
เอ้ยอยากร้องไห้
ตรงไหนอะ
ฟางลงก่อนฟาง
ไอบีวี่
ครูคะรอก่อนนะคะ
ไอวี่ไอตูนเหรอ สู้สู้จุ๊บจุ๊บ
สู้ๆนะฟางนะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ทั้งพวกเราแล้วก็ ทั้งตัวเองแล้วก็ ทั้งตัวเองก็คือพวกเรา แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะ จะไหวเหรอ
ตรงไหนอะ
คีตะมูอุ้ยนู่นไงเห็นไหมอยู่ในโดมอ่ะเองกันอยู่ในโดมกันแล้ว
ทำไมอื่นใส่ชุดแอโรบิก
อุ้ย น่าจะมาเต้นแอโรบิกหรือเปล่า ใช่มั้ง ว้าวว้าว เสาไฟเสาไฟ ถึงแล้วก็ไว้มาชม EP
ไอ้นั่นนี่
3 หรือไม่มี ไม่รู้ บ๊ายบายทุกคน